มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน มุมไหนแย้งกับมุมไหนเนาะ น้องครับ ตอนนี้น้องกำลังเรียนคุณสมบัติข้อที่7กับ8นะครับ คุณสมบัติ ข้อที่8นะครับจะเป็นตัวบอกเราว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ยาวเท่ากัน ตรงนี้เป็น x น้องๆครับตรงนี้เนี่ยเราอาจจะลากเส้นขึ้นมา ดูนะครับ พี่ลากเส้นขึ้นมา พอพี่ลากเส้นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเจอเป็นรอบที่100แล้วครับ มุมที่ฐานมีขนาดเท่ากัน180ลบด้วย64เหลือ116 116เอาไปหารด้วย2ได้58มุมนี้กลาง58มุมนี้กลาง58น้องๆครับแต่เนื่องจาก ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิด เราจำได้เนี่ย ตรงนี้64แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามุม ภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดเนี่ย มันจะต้องมีขนาดรวมกันได้180มุมนี้เขาเรียกว่ามุมภายใน64ก็เรียกว่ามุมภายใน64กับมุมนี้เขาเรียกว่ามุมภายในที่ อยู่ ข้างเดียวกันของเส้นตัดครับมันจะต้องมีขนาดรวมกันได้180นะครับน้องๆครับหรือน้องจะดูว่าไอ้มุมนี้เป็น58ใช่ไหม และมองว่าไอ้สองเส้นนี้เป็นเส้นขนานเส้นนี้เป็นเส้นตัด ตรงนี้58ตรงนี้ก็ต้อง58ทันไหม น้องๆครับแล้วเท่านี้58เนี่ยนะครับนะ ตรงนี้ x ใช่ไหมตรงนี้ก็ x เช่นกันเท่ากัน นะครับ เห็นหรือยังครับตอบเท่าไหร่ดี ข้อนี้เนี่ย เราอาจจะใช้คุณสมบัติที่กล่าวว่า มุมที่เกิดจากเส้นสัมผัสจดกับคอร์ด เท่ากับมุมในส่วนโค้งที่อยู่ตรงข้าม มุมนี้ก็จะกลายเป็น58มุมนี้ก็58ด้วย ถูกไหม คำตอบข้อนี้คือ58องศา มุมที่เกิดจากเส้นสัมผัสจดกับคอร์ดเท่ากับมุมในส่วนโค้งที่อยู่ตรงข้าม มุมที่เกิดจากเส้นสัมผัสจดกับคอร์ด จะเท่ากับมุมในส่วนโค้งที่อยู่ตรงข้าม ต่อไปข้อ7นะครับ การบ้านนะข้อ7 8การบ้าน9การบ้านอีก10นาทีครับแป๊บเดียวนะเปิดหน้า108 10การบ้าน เท่านี้เดี๋ยวพี่จะขอสอนโจทย์ข้อ2นะครับเป็นข้อสอบมหิดลเก่า โจทย์ข้อนี้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเจอแบบนี้ตอนม.3 นี่พี่ก็ตกใจมากนะครับ เพราะเราไม่มีแหล่งเรียนรู้เลยนะครับสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีครับ นะอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีถึงมี ฐานข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็มีไม่เยอะ หนังสือเราก็ไม่มีขายเลยครับน้องครับ คือเจอโจทย์แบบนี้ครับ นะเราไม่มีแหล่งความรู้จะเรียนรู้เลยนะครับ เพราะว่าหนังสือแต่ก่อนเนี่ยหนังสือเราไม่ทันกรุงเทพเลยครับ กรุงเทพมีขายหนังสือยากๆหาดใหญ่ไม่มีขายเลยครับสมัยพี่ก็ได้ทำแต่โจทย์พื้นฐาน โจทย์ง่ายๆง่ายๆนะครับทำในหนังสือเรียนทำในคู่มือง่ายๆง่ายๆนะแต่นั่นก็เป็นข้อดีตรงที่ว่าพื้นฐานพี่ก็แน่น นะครับสมัยก่อนนี้โจทย์ยากๆแบบนี้หาซื้อไม่ได้เลยครับในหาดใหญ่ต้องไป สมัยก่อนเนี่ยคนหาดใหญ่นิยมมากเลยขึ้นไปงานสัปดาห์หนังสือที่กรุงเทพวันนี้รู้สึกว่าจะเริ่มวันนี้รู้สึกใช่ไหม หรือ17ที่หอประชุม สิริกิติ์ศูนย์ประชุมนานาชาติสิริกิติ์ นะครับที่กรุงเทพหนังสือมาเยอะมากมันก็มีหนังสือเยอะขายเยอะมากบางคนบอกเฮ้ยฉันอยากไปจังเลยอยากแวะไปบูธของแจ่มใส นะครับ หลายคนอยากไปน้องๆครับพี่เคยไปปีหนึ่งโอ้โหหนังสือเยอะมากนะครับไปเจอดาราเต็มเลยครับ เจอพ่อพี่ครับสนธิลิ้มทองกุล นะครับยืนขายหนังสืออยู่ ข้อ2ครับข้อ2น้องครับโจทย์ข้อนี้เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นโจทย์ไม่ยากแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นโจทย์ที่ยาก โจทย์ข้อนี้เนี่ยเราจะต้องจำแนวคิดให้ดีนะครับว่าคิดยังไง พร้อมนะครับตรงนี้เนี่ยยาว14ครับ เขาถามว่า BZ เนี่ยยาวเท่าไหร่หลักการทำข้อนี้นะครับน้องๆครับน้องๆจะต้องสมมุติให้ BZ เนี่ย ยาว x นะครับ แล้วตั้งสมการให้ได้ครับ ตรงนี้18ครับ ถ้าเป็นแนวข้อสอบมหิดลในหนังสือเนี่ยมันก็จะมีนะครับเจอมาเหมือนกัน น้องๆครับ BZ เนี่ยพี่สมมติให้เป็น x ตรงนี้พี่สมมติให้เป็น ไม่เอาดีกว่าสมมติเป็นอะไรดี เป็นกอไก่ดีกว่าเอากอไก่ดีกว่าเอาพี่สมมติให้ BZ เป็นกอไก่ น้อง BZ เนี่ยเป็นเส้นที่ลากจากจุดภายนอกมายังจุด Z ถ้าตรงนี้กอไก่ B X เนี่ยก็ต้องกอไก่เช่นกันทำความเข้าใจก่อนแค่นี้ก่อน เพราะถ้าตรงนี้กอไก่ตรงนี้ก็ต้องกอไก่ และไอ้ตรง C เนี่ยนะ CZ กับไอ้ CY เนี่ยก็ต้องเท่ากัน ทำสัญลักษณ์ไว้ น้องถ้าไอ้ตรงนี้กอไก่แต่ทั้งหมดนี้มัน14พี่ก็เอา14ไปลบกุ๊กไก่เหลือเท่าไหร่ครับก็เหลือ14ลบกุ๊กไก่นั่นแหละ ทันไหม ทั้งหมดมันคือ14ไอ้นี้มันคือกอไก่ก็เป็น14ลบกอไก่แต่ถ้าเกิดไอ้ตรงนี้เป็น14ลบกอไก่ไอ้ตรงนี้ก็เป็นอะไร14ลบอะไรด้วย กอไก่ด้วย น้องๆครับต่อ แต่กี้พี่บอกว่าไอ้ตรงนี้คือกอไก่ใช่ไหม แต่ทั้งหมดนี้มันเท่าไหร่ เท่าไหร่นี้16เอาใหม่ทั้งหมดนี้มันเท่าไหร่16ตรงนี้เป็นอะไรกอไก่ตรงนี้แค่นี้แค่นี้แค่นี้ แค่นี้จึงเป็น16ทำแบบกอไก่ เก่งมาก16ลบกอไก่ แต่เนื่องจากถ้าตรงนี้เป็น16ลบกอไก่ตรงนี้จะเท่าไหร่ด้วย เท่าไหร่ด้วย16ลบกอไก่ด้วย เราจึงได้สมการเป็น16ลบกอไก่ บวกด้วย14ลบกอไก่จะมาเท่าไหร่18เห็นไหม16ลบกอไก่ นะตอนพี่อยู่ม.3 พี่เจอโจทย์นี้โอนมึนเลยครับไม่รู้อะไรไม่รู้ นะครับสมัยก่อนเคยเป็นโจทย์ที่ยากมากนะครับแบบนี้ เท่ากับ18ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจน้องๆครับหน้าวงเล็บเป็นบวกครับเครื่องหมายเหมือนเดิม16บวก14ได้อะไร30ลบกอไก่ไปลบอีกกอไก่เป็นลบ2กอไก่ เท่ากับ18ย้าย18ไปด้านซ้ายย้าย2กอไก่ไปด้านขวาเป็น30ลบด้วย18เท่ากับ2กุ๊กไก่ กุ๊กไก่ก็เท่ากับ12หารด้วย2ครับได้ฮะ ได้6ครับกุ๊กไก่เป็น6คำตอบข้อนี้คือ BZ ยาว6โอเคนะครับจำแนวคิดไว้นะ